ที่คุณเซนมาถึงทุกวันนี้ได้เพราะคนคนหนึ่งใครอ่ะนี่ย ครับขอดูใบอนุญาตหน่อยนี่ครับทั้งรางขนอะไรมาอ๋อก็ขนมาเขาเปมันทั้งนั้นเลยมาจากไหนมาจากปากครับแล้วจะไปไหนไปพุงเข้าไม่ได้อะมันแผลบเลยอย่างนี้ต้องจับ พี่จะบ้าเหรอจากตากไปพุงเนี่ยผมขนมาร่วมยี่สิบปีแล้วพี่อะไรมันมันเข้าไปได้ก็วิ่งทุกวันนะผมไม่เคยโดนจับเลยแต่วันนี้ต้องจับจับข้อหาอะไรขนมันไปพุงไม่จะทําอะไรอย่างนี้ต้องจับไงมาจะจับได้ยังไงกูบอกแล้วไงมันมันเข้าไปไม่ได้มันไม่ผิดกัเส้นที่เข้าไปได้ไม่ผิดได้ยังไดอะไรมึงยาวกูใช่ไหมอ่ะไม่พี่แต่พี่มีเหตุผลมึงยาวคือเส้นเนี่ยผมขนมาผมไม่เคยเจอพี่เลยพี่มีเหตุผลไหมมีพี่มาจากไหนมาจากปาก ใควุ้นเส้นวุ้นเส้นอะไรวะนะ,ะจะไปไหนเนี่ยไปต้นขาครับเปิดดิเปิดน้ำมันทั้งนั้นเลย คนละมัไงพี่เอาเข้าไปไม่ได้พี่จะบ้าเหรไม่เอาเข้าผมจะขี่ะังไงต้องจับอะไรมมันนี่เข้าไปไม่ได้ใช่มันเทศไม่ได้มันแก้วไม่ได้สับปะรดอะได้มันสับปะหลังไม่ได้แห้วได้ช้างได้มาฮะงงกันไหมไม่งงไวย น้ามันหน้าก็เอาเข้าไปไม่ได้บ้าไปแล้วเมื่อก่อนมันเข้าได้อ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ได้เขาห้ามเขาว่าใครไม่ไม่พี่อะใครไข่ตัสันใครวะไขโตซาตสาันไขโตซาสันในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชั่วจากวอรีนะ่า ช่วยในการดักจับไขมันงงโฆษณาใช่ไหมใช่อ๋อแล้วอย่างเงี้ยอย่างนี้ <c oughs> ไม่มันเข้าได้